หากเราฝึกทักษะในการรับมือลูกค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับใส่ความจริงใจลงไปควบคุมอารมณ์ให้ได้เนี่ยนะครับแจ้งเวลาติดตามผลที่ชัดเจนจัดลำดับความสำคัญให้เขาเนี่ย เราก็จะสามารถจัดการกับลูกค้าสุดวีนได้ในเกือบทุกสถานการณ์แน่นอนอยากอวยพรให้ไม่เจอลูกค้าโกรธเนาะแต่ว่าเมื่อเจอแล้วนะฮะนี่คือวิธีการที่ สามารถนำไปใช้ในการจัดการได้
Mission To The Moon podcast.
Brought to you by Shutterstock สร้างสรรค์อย่างมั่นใจขับเคลื่อนด้วยพลัง AI ตามจินตนาการเปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว โลกที่หมุนไปข้างหน้าทุกวันนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราในฐานะคนทำธุรกิจเจ้าของกิจการที่ทำแบรนด์มาหลายปีเนี่ยเราจะต่อสู้แล้วก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกนี้ได้อย่างไรนะครับบางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องคิดถึงเรื่องของการรีแบรนด์นะครับ กับคอร์สเรียนสดแบบ On-site Rebranding for Entrepreneurs สร้างโอกาสใหม่ให้แบรนด์เดิมสำหรับคนทำธุรกิจนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วกับเนื้อหาฉบับอัปเดตล่าสุดถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงของการรีแบรนด์ศรีจันทร์ของผมที่ทั้งคัดทั้งเคี่ยวจนได้องค์ความรู้สุดเข้มข้นนะครับสามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ missiontothemoon.co หรือ line OA @missiontothemoon แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะต้องเคยเจอแบบ ลูกค้านะเวลาทำงานนะที่แบบ รับมือได้ยากนะครับรับมือได้ยาก ซึ่งจริงๆวันนี้เราจะมาคุยกันว่า มันมีหลักการอยู่เลยนะคือเป็นหลักการแบบ ค่อนข้างสากลเลยนะฮะว่าเราจะ รับมือกับลูกค้าที่รับมือได้ยากได้ยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนเริ่มนะฮะเรามี YouTube Community ของเราอยู่นะครับซึ่งเราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาคอมเมนต์กันเพราะว่าผมเชื่อว่าประสบการณ์หลายท่านเนี่ยน่าจะมันมากนะฮะกับการรับมือลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนเดิมนะครับเราใครที่มาคอมเมนต์นะครับแล้วก็ติด hashtag MTTM นะฮะ Mission to the Moon ตัวย่อเนี่ยนะครับไปคอมเมนต์ใน YouTube นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะสมมูลจะไปคัดเลือกนะครับคอมเมนต์ที่สมมูลชอบสมมูลคือแอดมินของเรานะครับเราก็จะแจกกันแดดศรีจันทร์ทั้ง4รุ่นเลยนะครับหลอดใหญ่เลยเต็มที่นะฮะ5รางวัลนะครับไปแจกเพื่อนจากฝูงลองใช้ดูนะฮะเราภาคภูมิใจกันแดดของเรามากนะครับ มานะฮะ ลูกค้า วีนลูกค้าไม่พอใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะจริงๆเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียส เราก็จะเจอลูกค้าหลายประเภทมันจะมีประเภทคนที่ใช้อารมณ์ใช้คำหยาบคายอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะรับมือยังไงดีนะครับเชื่อว่าหลายท่านที่ทำงานเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับลูกค้าอาจจะโกรธอาจจะเหวี่ยงวีนอาจจะ พูดจาไม่ดีอาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมคิดว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยที่เราต้องพิจารณาคือว่า ปัญหาเนี่ยนะฮะที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วนะครับแล้วการเข้ามาขอความช่วยเหลือกับความเหวี่ยงวีนเนี่ย ถ้ามันมาด้วยกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับซึ่งความเหวี่ยงวีนของเขาก็มักจะมาจากความเจ็บปวดในปัญหาที่เขาเจอ นะครับมันมีนักเขียนชาวเยอรมันนะครับชื่อว่า Eckhart Tolle นะฮะ ก็เขาบอกไว้ว่าในหนังสือเขาอะชื่อว่า The Power of Now นะครับ A Guide to Spiritual Enlightenment เนี่ยในหน้าประมาณสักหน้า 40เนี่ยเขาเขียนไว้บอกว่า where there is anger there is always a pain underneath คือที่ไหนมีความโกรธที่นั่นมีความเจ็บปวดหรือความปวดร้าวซ่อนอยู่โอ้น่าสนใจเนาะ นะฮะเป็นคำพูดที่น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยเราต้องเข้าใจความโกรธมองเห็นความเจ็บปวดแล้วก็จริงๆเราสามารถพลิกวิกฤตขึ้นมาเป็นโอกาสในตอนท้ายได้ด้วยแต่สติต้องดีๆนะครับ ซึ่งขั้นแรกในการที่เราจะ ทำการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็คือต้องเข้าใจความโกรธของลูกค้าก่อนนะครับเรามารู้จักความโกรธของลูกค้ากันนะครับประการด่านแรกสุดเนี่ยคือเราเข้าใจและรู้จักตัวตนของลูกค้าให้ชัดเจนโดยอาจจะทำการจัดกลุ่มลูกค้าที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันเนี่ยนะครับแล้วเรียงลำดับขั้นของความโกรธของลูกค้าว่ามีจากปัจจัยอะไรบ้างหรือสถานการณ์ใดที่ทำให้เกิดความโกรธเหล่านั้นนะครับมันมี framework อยู่อันหนึ่งที่ชื่อว่า the anger arousal cycle นะครับจำแนกลำดับขั้นของความโกรธออกมาเป็น5ขั้น นะครับของความโกรธตามระยะที่ถูกกระตุ้นไปจนกระทั่งตั้งแต่ระยะแบบเบาๆนะฮะจนกระทั่งถึงวิกฤตเลยนะครับ ระยะที่1ครับเราเรียกว่าระยะถูกกระตุ้นหรือว่า trigger phase นะฮะอันนี้เป็นช่วงที่ถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยบางอย่างซึ่งก่อให้เกิดความโกรธขึ้น เช่นนะครับมีการทะเลาะวิวาทกันหรือได้รับข้อมูลบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่ความโกรธเนี่ยแสดงออกมาเพื่อปกป้องมนุษย์ปกป้องตัวเราอะจากความไม่ปลอดภัยนั้นนะครับ อันที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็นระยะโกรธลุกลามหรือว่า escalation phase นะครับ ความโกรธช่วงนี้จะรุนแรงมากขึ้นสังเกตได้จากอาการทางร่างกายนะครับเวลาเราโกรธตอน escalation หรือลุกลามเนี่ยนะฮะก็มักจะมีการหายใจที่เร็วขึ้นหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับกล้ามเนื้อมีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆพูดเสียงดังขึ้นนะครับตาม่านตาขยายขึ้นหากลูกค้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยต้องเตรียมรับมือให้เหมาะสมแล้วนะฮะเพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยไปสู่ข้อที่3นั่นก็คือระยะวิกฤตนั่นเองนะครับระยะวิกฤตในขั้นที่3เรียกว่า crisis phase นะฮะ อันนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าเราพร้อมจะทำทุกอย่างละเพื่อให้หาทางรอดจากปัญหานั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือหลบหนีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในเฟสนี้ที่คล้ายๆกันก็คือว่าคนเรามักตัดสินใจโดยไม่ค่อยมีเหตุผลละนะครับ แล้วก็การรับมือโดยการใช้เหตุผลการอธิบายดีๆเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ค่อยได้ต่อไปนะครับ เฟสที่4คือ recovery phase หรือว่าระยะฟื้นฟูนะครับเกิดขึ้นจากได้ระบายอารมณ์เต็มที่แล้วในระยะวิกฤตเมื่อกี้นี้นะครับร่างกายจะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวจากความเครียดนะฮะมันใช้พลังงานเยอะใช่ไหมเฟสเมื่อกี้เนี่ยนะฮะอะดรีนาลีนที่เมื่อกี้หลั่งออกมาเพียบเลยเนี่ยก็จะเริ่มลดลงนะครับ ลูกค้าก็จะเริ่มมีสติแล้วก็จะกลับมาพูดคุยได้มากขึ้นนะครับ ระยะสุดท้ายเป็นระยะซึมเศร้าหลังวิกฤตเราเรียกว่า post crisis depression phase นะครับ เป็นระยะที่ลูกค้ากลับมาตระหนักรู้เกี่ยวกับความโกรธนะครับและประเมินสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะว่าเฮ้ยโอ้โหฉันแม่งพูดเกินไปนะ ทำให้รู้สึกผิดเสียใจหรือว่าอาจจะเกิดการแบบ เศร้าได้นะครับ เมื่อเรารู้จักลำดับขั้นของความโกรธแล้วเนี่ยนะครับและรู้ทันสิ่งที่ลูกค้าแสดงไปในแต่ละขั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรหาแผนรองรับความโกรธเหล่านี้และจัดการสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องทำความเข้าใจกับทุกคนในองค์กรด้วยเนาะว่ามันจะมีอะไรประมาณนี้อยู่นะครับถ้าเราคิด มองมุมมองถึงกฎเหล็กที่จะมาจัดการกับความโกรธของลูกค้านะครับ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยบริบทมันแตกต่างเยอะนะแต่ถ้าเกิดเราพูดในบริบทในทีมบริการที่เรามีพนักงานแน่นอนนะฮะมาจากต่างสถานที่ต่างประสบการณ์นะครับมาตรฐานดั้งเดิมของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่สามารถรับมือความโกรธได้ดีนักนะครับบางคนก็เจออยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมี กฎเหล็กในการให้บริการนะครับเพื่อให้มันมีการวางมาตรฐานเหมือนกัน ในฐานะผู้จัดการหรือหัวหน้าทีมเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำขึ้นมาก็คือการตั้งกฎเหล็กขึ้นมาว่าอะไร ที่พนักงานควรทำในการบริการคำพูดหรือประโยคที่ใช้ในการตอบโต้คืออะไรอะไรคือสิ่งที่พนักงานไม่ควรทำในฐานะผู้ให้บริการ เพื่อให้เราสามารถตอบสนองกับลูกค้าได้ดีที่สุดนะครับและลูกค้าเองก็จะเกิดความพึงพอใจสูงสุดโดยที่ไม่แสดงการโกรธออกมาหรือมันมีวิธีการจัดการถ้าแสดงความโกรธออกมาจะต้องทำยังไงเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เอาแบบ extreme เนี่ยนะฮะคือคนที่ทำงานบนเครื่องบินกับสายการบินข้างล่างด้วยนะครับ ground ก็เหมือนกันเนี่ยนะฮะมันจะมีลูกค้าแบบเขาจะเจอลูกค้าแบบนี้เยอะมากๆนะผู้โดยสารลูกค้าเนี่ย เขาจะมีคู่มือเลยนะฮะในการรับมือว่าเบอร์นี้ต้องเบอร์ไหนแค่นี้ต้องเบอร์ไหนอันนี้ต้องจับแบบมัดมือแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีนะครับแต่ว่าเราเอาแบบธรรมดาแล้วกันนะครับเราเอาเป็นแบบองค์กรปกติปกติที่เราขายของกันอยู่เนี่ยนะครับ คู่มือ8ข้อในการรับมือกับลูกค้านะฮะ คู่มือข้อที่1อยู่ในความสงบ ขั้นตอนแรกในการรับมือกับความโกรธคือเราต้องยับยั้งการคล้อยตามอารมณ์นั้นของอีกฝ่ายหนึ่งหากลูกค้ากำลังโกรธแล้วเราไปใส่อารมณ์ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ไม่ดีเนี่ยอันนี้มัน escalate ชัวร์เพราะฉะนั้นเราต้องคุมสติตัวเองไม่ให้อารมณ์ร้อนตามลูกค้าเราต้องพยายามทำความเข้าใจว่าการที่ลูกค้าแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดอารมณ์โกรธออกมาเนี่ยเขาอาจจะกำลังดิ้นรนหรือหาทางออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการของเรานะครับซึ่งหน้าที่ของเราก็คือแก้ปัญหาให้มันสำเร็จลุล่วงนั่นแหละนะครับแล้วก็ไม่ควรจะเก็บความโกรธที่ลูกค้าแสดงออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นการส่วนตัวนะครับและหากลูกค้ากำลังโกรธมากจนใช้น้ำเสียงหรือใช้ภาษาที่หยาบคายดูหมิ่นก้าวร้าวเริ่มอยู่เหนือการควบคุมของเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะกับพฤติกรรมนั้นนะครับเราสามารถส่งต่อลูกค้าเนี่ยไปยังผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าอย่างเช่นหัวหน้าเราผู้จัดการของเราเพราะสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าต้องการก็มักจะเป็นการแก้ปัญหาบางอย่างเท่านั้นเองนะครับคู่มือข้อที่2ครับรับฟังอย่างกระตือรือร้น แทนที่จะไปจดจ่อกับอารมณ์โกรธคำพูดที่หยาบคายท่าทางที่เกรี้ยวกราดต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยเราเนี่ยเอาเวลามาใส่ใจปัญหาที่อยู่เบื้องหลังเหล่านั้นดีกว่านะครับสิ่งที่จะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาอย่างแท้จริง ก็คือการรับฟังอย่างกระตือรือร้นหรือภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยคือ active listening นั่นเอง การรับฟังอย่างกระตือรือร้นเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นต้นเหตุและสามารถเข้าใจได้ว่าอะไรทำให้ลูกค้าโกรธมากขนาดนี้นะครับและเราจะแก้ปัญหาตรงหน้าได้อย่างไร ที่สำคัญนะครับคือแทนที่จะพยายามปลอบใจพวกเขาอย่างเดียวเนี่ยนะครับทางที่ดีเราควรแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์จริงๆที่น่าพอใจด้วยนะครับจากการฝึกทักษะการรับฟังอย่างกระตือรือร้นหรือว่า active listening เนี่ยนะฮะ เราจะฝึกยังไงดีนะครับลองใช้ทริค5ข้อนี้ดูก็ได้นะครับข้อที่1นะครับ ถามคำถามปลายเปิดเพื่อให้ลูกค้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมานะครับคำถามปลายเปิดก็คือคำถามที่ไม่ใช่เป็นตอบแบบใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ yes no question นะฮะก็คือเขาอธิบายออกมานะครับ2ละทิ้งอคติมุมมองของตัวเองไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะครับ3มุ่งความสนใจไปอีกฝ่ายแทนที่จะสนใจความคิดของตัวเราเองนะครับ4นะฮะใช้พวก body language ในเชิงบวก body language เชิงบวกเช่นสบตานะครับโน้มตัวเข้าไปหาคนที่เรากำลังคุยด้วยนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการพยายามยิ้มก็ถือเป็น body language เชิงบวกนะครับ ข้อที่ 5 คือหลีกเลี่ยงการกระทำอย่างอื่นในขณะที่ลูกค้าพูดเช่นถ้าสมมุติลูกค้าพูดอยู่คุณเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ยไปกันใหญ่เลยคือไม่ใช่เล่นโทรศัพท์คุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่บนโทรศัพท์ทำงานก็ได้ นะครับแต่เขาจะยิ่งโกรธนะฮะเพราะฉะนั้นหยุดนิดหนึ่งเราก็มาคุยเรื่องนี้ก่อนเนาะ คู่มือข้อที่3ครับ ย้ำสิ่งที่ลูกค้าพูดอีกครั้งนึงอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่เราฟังปัญหาของลูกค้าที่กำลังอยู่ในอารมณ์สุดเกรี้ยวกราดไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรทำคือย้ำสิ่งที่เขาพูดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจจริงๆว่าไอ้ที่เขาพูดมากับสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยกำลังตรงกันจริงๆซึ่งหลายคนคิดว่าอ้าวมันก็น่าจะเข้าใจตรงกันอยู่แล้วหรือเปล่าไม่นะบางทีเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเวลาคนโกรธเนี่ยเวลาเขาอธิบายออกมาเนี่ยมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการด้วยนะครับซึ่งวิธีง่ายๆนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะช่วยเราเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้อารมณ์โกรธของลูกค้าเนี่ยเย็นลงได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับข้อนี้จริงๆอ่ะ หลักใหญ่ใจความของมันก็คือว่าให้ระบุต้นตอของความโกรธจากการรับฟังและพูดย้ำ สิ่งที่ลูกค้าพูดกับเราเพื่อให้เราแน่ใจว่าเราเข้าใจปัญหานั้นตรงกันนะครับแทนที่จะแสดงว่าเข้าใจแล้วแล้วจบไปนะฮะ ถ้าเราเข้าใจตรงกันจริงๆแล้วลูกค้าเขาได้อธิบายจริงๆเนี่ยนะครับได้ฟังจากเราด้วยเนี่ยเขาจะคลายความกังวลลงไปด้วยนะครับ คู่มือข้อที่4คือขอบคุณลูกค้าที่แจ้งปัญหานี้นะครับมนุษย์เนี่ยรู้สึกดีขึ้นแน่นอนเลยฮะเมื่อรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีและความตั้งใจที่ดีของฝ่ายตรงข้าม เราสามารถนำข้อนี้มาปรับใช้ในการแก้ปัญหาโดยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีผ่านการผูกมิตรให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่พวกเดียวกันนะครับซึ่งมันสามารถเริ่มได้ง่ายๆเลยจากการขอบคุณนะครับที่ลูกค้าได้แจ้งปัญหานี้ให้เราทราบ หรืออาจจะเป็นการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันมีความคืบหน้าเช่นขอเบอร์ติดต่อหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ข้างเขานะครับเขาก็จะเริ่มใจเย็นลงได้ง่ายขึ้นนะครับ คู่มือข้อที่ 5 คืออธิบายว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆไม่ใช่มาเหวี่ยงเราฮะซึ่งมันอาจจะมีแต่มันน้อยมาก ลูกค้าต้องการการแก้ปัญหา ดังนั้นเนี่ยการแจงขั้นตอนว่าอ่ะต่อไปเนี้ยการแก้ปัญหาเนี่ยจะเป็นยังไง เราก็จะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจสถานการณ์คลายความกังวลลงไปได้ และถ้าอยากให้ลูกค้าสบายใจมากขึ้นกว่านั้นเนี่ยนะครับให้อธิบายขั้นตอนทั้งหมดไปเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เราได้ทำไปถึงขั้นตอนนี้แล้วนะแล้วเรากำลังจะทำอะไรต่อไปนะครับคู่มือข้อที่ 6กำหนดเวลาในการติดตามผล สุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาบางอย่างมันไม่สามารถแก้ไขได้ทันทีนะครับและลูกค้าส่วนใหญ่ก็มักไม่ชอบการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้เวลา สิ่งที่จะช่วยแบ่งเบาความตึงเครียดนี้ได้ก็คือการพูดคุยและอธิบายความอย่างชัดเจน ว่าคุณจะติดต่อกลับเมื่อไหร่ยังไงนะครับและปัญหาพวกนี้จะถูกอัปเดตหรือถูกแก้ไขเนี่ยวันไหนบ้างนะครับแม้ว่าการทิ้งระยะในการแก้ปัญหาจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่ค่อยชอบนักนะครับแต่มันก็มีประโยชน์นะที่ฝั่งเราก็คือว่า 1 ก็คือลูกค้าก็จะตั้งสตินิดหนึ่งคือจะคลายอารมณ์โกรธลงได้ 2 ก็จะมีวิธีการไปเคลียร์เรื่องนี้ได้มากจริงๆนะครับซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการแจ้งความคืบหน้าเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ คู่มือข้อที่7นะครับแสดงความจริงใจกับลูกค้า นอกจากศาสตร์การรับมือกับลูกค้าแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการแสดงความจริงใจนะครับพอลูกค้าเนี่ยประเมินท่าทีของเราตลอดเวลาที่พูดคุยกันนะครับโดยที่เขาเองก็อาจจะไม่รู้ตัวมันเป็นเรื่องจิตใต้สำนึกเวลาประเมินท่าทีลูกค้ารู้นะว่าเราจริงใจหรือเปล่านะครับ ลูกค้ารู้ว่าเราให้บริการแบบจริงใจหรือให้บริการแบบขอไปทีนะครับ สิ่งที่ผู้ให้บริการมืออาชีพควรทำคือต้องเช็คตัวเองทุกครั้งว่ากำลังใช้สีหน้าท่าทางและน้ำเสียงที่เหมาะสมหรือไม่นะครับข้อห้าม ที่ไม่ควรทำโดยเด็ดขาด คือการแสดงความดูถูก ขึ้นเสียงกับลูกค้าหรืออะไรแบบนี้มันยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยแย่ลงไปอีกคู่มือข้อที่8ครับถ้ามีหลายปัญหาให้แก้จากปัญหาที่ร้ายแรงก่อนในชีวิตการทำงานจริงเนี่ยปัญหามักไม่ปราณีเรานะมันจะถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน วิธีการที่เราสามารถรับมือกับปัญหานับร้อยนับพันได้ในเวลาอันจำกัดเนี่ยนะครับ คือการจัดลำดับความร้ายแรงฮะหรือเรียกว่าการจัด priority ของปัญหานั่นเองและเริ่มแก้จากปัญหาที่ร้ายแรงที่มันจะส่งผลกระทบจากวงกว้างก่อนแล้วค่อยกลับมาแก้ปัญหาที่เล็กลงนะครับแต่อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญคือเวลาหากเราแก้ปัญหาช้าเนี่ย ทุกปัญหานะครับจากเล็กๆมันจะกลายเป็นใหญ่ได้เสมอ นะครับและเป็นเรื่องปกติที่คนทำงานบริการมักพบเจอเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะเขาก็จะกังวลเกี่ยวกับปัญหา และก็ต้องการวิธีการแก้ปัญหานั้นซึ่งหากเราฝึกทักษะในการรับมือลูกค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับใส่ความจริงใจลงไปควบคุมอารมณ์ให้ได้เนี่ยนะครับแจ้งเวลาติดตามผลที่ชัดเจนจัดลำดับความสำคัญให้เขาเนี่ย เราก็จะสามารถจัดการกับลูกค้าสุดวีนได้ในเกือบทุกสถานการณ์แน่นอนที่ผมพูดคำว่าเกือบทุกสถานการณ์เพราะว่ามันจะมี คนเฮงซวยอยู่ในโลกอะต้องยอมรับจริงๆนึกออกไหมฮะคือทำอะไรก็ไม่พอใจแล้วก็โอ้โหแบบไม่มีเหตุผลเหวี่ยงวีนไปซะทั้งหมดเลยเนี่ย พวกนี้ก็ต้องใช้มาตรการสุดท้ายครับก็คือ อย่างถ้าเป็นกรณี เครื่องบินเนี่ยเขาก็เชิญคุณลงหรือถ้าเขาไม่เชิญลงเขาใช้คำว่า restraint เอาไอ้ที่ผูกข้อมือมาอันนั้นคือสุดท้ายจริงๆนะฮะแต่มันมีนะมันมีคนแบบนี้นะ คือผมก็เคยเห็นในชีวิตที่ผ่านมามันมีนะแต่มันน้อยมากน้อยมากนะครับน้อยมาก ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามาตาม8ข้อนี้เราก็จะแก้ปัญหากับลูกค้าได้นะครับใครที่สนใจหัวข้อนี้และอยากไปอ่านเพิ่มเติมนะฮะเรามี reference ที่เรานำมาอ้างอิง ในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีบทความอันที่1นะครับชื่อว่า Frontline Work When Everyone is Angry นะครับอันนี้มาจาก Harvard Business Review นะครับอันที่2นะครับ Managing Anger นะครับ Vancouver Island University นะครับอันที่3นะครับ How to Deal with Difficult Customer นะครับ อันนี้มาจาก HubSpot นะครับแล้วก็อันที่4เนี่ยนะครับเป็นบทความของ Asana เองนะใน Asana ใครใช้ Asana เนี่ยเขามีบทความดีๆนะฮะเป็นบทความที่ชื่อว่า Listening to Understand How to Practice Active Listening นะครับอันนี้เป็นบทความที่เป็น Asana Blog นะครับก็หวังว่าอยากอวยพรให้ไม่เจอลูกค้าโกรธเนาะแต่ว่าเมื่อเจอแล้วนะฮะนี่คือวิธีการที่สามารถนำไปใช้ในการจัดการได้ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับและอ้ออย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ได้สั่ง planner เรานะครับลองกดเข้าไปดูกันเดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่สนับสนุน Mission to the Moon เสมอมานะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon podcast.
Presented by Number 24 ผู้ให้บริการ Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้การใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายทุกการใช้งานสร้างสรรค์อย่างมั่นใจให้ Number 24 Shutterstock ตอบทุกการใช้งานคอนเทนต์